ละละช่องไว้นี่บ่ใช่ละช่องข้างไหนเรียกว่าบ่เขาเขาละช่องไว้นี่เพิ่นจะเพิ่นขยับเออเดี๋ยวมา
การบริการตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ นำข้าราชการตำรวจ
ได้จับกุม ยาบ้าได้กว่าหนึ่งล้านเม็ดนะครับก็ สืบเนื่องจาก คดีเก่าๆนะครับก็ มีการข่าวนะครับท่านผู้บัญชาการ ตำรวจแห่งชาติพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดาพลเอกสุชาติธีรสวัสดิ์ท่านรองผู้บัญชาการแห่งชาติได้สั่งการให้กับผมและท่านผู้บัญชาการประจวบวงศ์สุขนะครับ บูรณาการ สืบสวนหาข่าวนะครับจากการข่าวเดิมก็พบ บุคคลต้องสงสัยนะครับ ลักลอบ ขนยาเสพติดมานี่ก็ทำความผิดนะครับอย่างอุกอาจ ท่านผู้บัญชาการประจวบก็สั่งการผ่านท่านรองวันชัยนะครับและท่านผู้การนันทวิทย์ นะครับให้ติดตาม ขบวนรถนะครับซึ่งเดินทางไปจากเชียงราย พยายามจะลักลอบขนยาเข้าจากพื้นที่ตอนในนะครับแต่ก็ในที่สุดก็ถูก สกัดกั้นได้นะครับโดยความร่วมมือของทุกภาคส่วนส่วนรายละเอียดนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ท่านผู้บัญชาการประจวบวงศ์สุขให้ข้อมูลกับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
แพร่นะครับพี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องปัญหายาเสพติดในพื้นที่ภาคเหนือของเรานั้นก็คงเป็นที่รับทราบกันดีอยู่ว่าท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลเอกกฤษทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกสุชาติธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลโทพิษณุประสาททองโอสถเหนือของเรา ทุกเส้นทางให้มีความเข้มแข็ง ในการสกัดกั้นไม่ให้ยาเสพติดได้ลอดเข้าไปสู่พื้นที่ จะทำการสอบสวนสืบสวนขยายผลจนถึงที่สุดติดตามตลอด สืบเนื่องในคดีนี้ก็เช่นเดียวกัน เนื่องจากว่ามี ชนเผ่าม้งของอำเภอเวียงสาและอำเภอร่องได้สั่งการให้กองบังคับการสืบสวนและตำรวจภูธรทุกจังหวัด ทำการตรวจสอบพฤติการติดตามโดยใกล้ชิด จนกระทั่ง ไปตำรวจภูธรจังหวัดพะเยาและตำรวจภูธรจังหวัดแพร่ ในการช่วยกันเฝ้าสังเกตและติดตาม จนกระทั่ง กลุ่มขบวนดังกล่าวนั้นได้ส่วนผู้หาอีกสองคนซึ่งอีกสามคนซึ่งมารถอีกสองคันนั้นได้หลบหนีไปผู้หาอีกหนึ่งคนเพื่อติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีต่อไป ได้ความผิดจนถึงที่สุดเกี่ยวข้องกับผู้ใดใครที่เกี่ยวข้องยาเสพติด นอกจากการดำเนินคดีทางความผิดทางอาญาแล้ว
ได้ค่ะและจังหวัดก็คิดว่าการทำงานในจังหวัดนี้เราจะทำในรูปแบบของการบูรณาการอย่าง
ดูแล้วน่าจะของดีนะเนี่ย อย่างดี
นี่คือกรณีที่เราไม่ได้ใส่ของกลางนะคะ มันก็จะเป็นสีขาว แต่ถ้าเรามีของกลางตัวอย่างที่เป็นยาเสพติดนะคะ มันก็จะเปลี่ยนจากสีส้ม เป็นสีน้ำตาล นี่ถือว่ามีมีจำนวน ก็คือเป็นยาบ้า
นี่เปลี่ยนสีเร็วเลย
เปลี่ยนสีเร็วเลยค่ะ
ว่าดูนะของดี
ทำไมไม่มีเม็ดคุมอ่ะ
ใช่ไหม
มีคุณภาพ
ถอนรากถอนโคนให้ได้ไม่งั้นจะจับได้แต่คนคนที่ไปเพราะฉะนั้นทรัพย์สินที่ได้มา กระบวนการทั้งหมดว่ามาอย่างไรจะไปที่ไหน เป็นเหตุผลที่ให้บางครั้งแถลงข่าวช้าเพราะเรามุ่งเน้นไปยังการยึดทรัพย์ ขยาย ไปให้ได้ว่าใครเป็นตัวการที่แท้จริง จะได้ถอนรากถอนโคนให้ได้ แต่นักข่าวไม่ social distancing นะ